สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหน้องลิซ่าของเรานั้นได้กลายร่างเป็นนินจาไปอีกรอบเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าจะไม่พักงานแม่ค้าจริงๆเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวทั่วไทยในรายการลิซ่าเที่ยวทั่วไทยกันแล้วน้องลิซ่าก็ยังไม่หยุดขายเซลีนเช่นกันจ้า ตอนเช้าไปไหว้พระตอนเย็นเข้าช็อปเซลีนไปเลยนะจ๊ะหนึ่งกรบนะจ๊ะต้องบอกว่าออร่าซูเปอร์สตาร์นั้นร้อนแรงไปทั่วราชอาณาจักรแล้วตอนนี้ประเทศไทยต้องรู้ว่าน้องลิซ่านั้นเฮ้ยไปทั่วแล้วจ้า ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายในตอนเย็นด้วยนะเพื่อนๆ แต่เสื้อยังคุมโทนสีเดิมแต่กางเกงเป็นกางเกงยีนขายาวจ้า แล้วก็ใส่แว่นอะไรรู้ไหมแม่ค้าเบอร์หนึ่งก็ต้องใส่แว่นของเซลีนสิจ้า ซึ่งชื่อว่า Celine Try on Sunglasses yeah <laughs> ประมาณนั้นนะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็มากับใครบ้างเท่าที่แอดสังเกตนะครับ มีอยู่ประมาณ 3 คนที่แอดรู้จัก นอกนั้นก็จะเป็นพี่ๆน้องๆญาติๆของน้องลิซ่าของเรา นั่นก็คือน้องไทแทนจากค่าย 4 One Music นะครับศิลปินเดี่ยวผู้ชายนะจ๊ะ แล้วก็เป็นพี่เดียนาฟีโป้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีแฟนๆที่น่ารักก่อนหน้านี้มาบอกว่าพี่เดียนานั้นเป็นเจ้าของโรงงานทอผ้าไทยอะไรบางอย่างด้วยหรือเปล่าใช่ไหมก็ที่น้องลิซ่าแต่งไปวัดในวันนี้เนี่ยเป็นผ้าจากพี่เดียนาของเรานั่นเองนะครับแล้วตอนเย็นก็นัดกันมาเดินช็อปเซลีนมาส่งมาซื้ออะไรนิดนึงมากระตุ้นการขาย เพราะว่าแค่น้องมาเยี่ยมช็อปเท่านั้นคนก็มาออกันเต็มหน้าร้านไปหมดแล้วจ้า ถ้าเกิดต่างประเทศมีฮอลลีวูดประเทศอินเดียมีบอลลีวูดประเทศไทยของเราก็คือไทยลีวูดนั่นเองจ้า ลุคนี้ก็ต้องเป็นลุคไทยลีวูดแล้วหนึ่งแล้วคนนี่แบบตามไทยน่ารักจังเลยสวยจังเลยโอ้ยเรื่องปกติ <laughs> ไม่มีอะไรแปลกอยู่แล้วนะจ๊ะสำหรับแม่ค้าคนนี้นะจ๊ะต้องบอกว่าน้องลิซ่าอยู่ไทยรอบเนี้ยคุ้มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ไปเที่ยวกับคุณแม่พี่เดน่าฟีโป้นี่ก็น่าอิจฉาแล้วหนึ่งเห็นตั้งแต่คอนเสิร์ตยันมาตอนนี้ก็ยังได้อยู่ด้วยกันติดกันเกือบๆจะทุกวันกันแล้วนะจ๊ะโอ้ยเนาะแล้วคนที่เห็นน้องลิซ่าวันนี้ก็คือเขาบอกว่าแต้มบุญหมดละใช้หมดแล้วนะวันนี้ได้เห็นหมดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะระยะประชิดอาจจะไม่ได้ซื้อบัตรไปbornpink นะแต่ว่าก็ได้เห็นน้องลิซ่าแบบตัวเป็นๆระยะประชิดยิ่งกว่าซื้อบัตร bornpink ซะอีกจ้าโอ้ยอิจฉาไม่ไหวแล้วหนึ่งนะจ๊ะอ่ะซึ่งเดี๋ยววิดีโอนะครับแอดก็จะให้ดูกันยาวๆในช่วงท้ายคลิปนะครับมีประมาณ30วิ28วิอะไรก็ว่าไปนะอ่ะก็ยังเห็นน้องลิซ่าของเรานั้นได้ทัวร์ทั่วโลกไปแล้วก็มาทัวร์ทั่วไทยกันต่อนะจ๊ะมาดูซิว่าน้องลิซ่าจะไปไหนกันอีกนะครับแอดก็จะไม่พลาดเด็ดขาดที่จะเอามาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะแต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะก็เห็นน้องลิซ่าเนี่ยถอดแมสออกใช่ไหมแล้วอยู่ในห้างเนาะมันก็เป็นที่ปิดอยู่พอสมควรนะแต่ก็มีการเอาแมสไว้ตรงข้อมือนะครับก็ค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะคนรอบตัวก็มีการใส่แมสอยู่เหมือนกันแต่ก็มีบางคนบุคลากรบางคนที่ไม่ได้ใส่แมสนะก็เห็นเขาบอกว่าจะมีเชื้อโรคตัวใหม่ระบาดในช่วงหลังจากนี้นะจ๊ะเพื่อนๆก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะครับก็อยากให้น้องลิซ่าของเราใส่แมสมากขึ้นเลยนะถึงใส่แมสหรือถอดแมสก็มีคนจำได้อยู่ดีเพราะว่าออร่าแรงเหลือเกินจ้ะแสบตาแล้วหนึ่งโอ๊ยตายละ <laughs> นะอ่ะก็เดี๋ยวยาวเลยเถิดไปไกลนะจ๊ะก็จะมาอัปเดตกันประมาณนี้ว่าน้องลิซ่าไปเดินห้างแต่ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นห้างในกรุงเทพหรือเปล่าหรือเป็นที่อยุธยาแต่ถ้าเกิดเห็นพี่เดียนาก็น่าจะเป็นสยามหรือจะเป็นไอคอนสยามอะไรประมาณนี้อย่างแน่นอนเลยเนาะหรือไม่แน่ก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์อีกแอดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ไปแถวนั้นบ่อยเนาะอ่ะก็ยังไงใครรู้จักก็สามารถพิมพ์บอกกันไว้ได้สำหรับคลิปนี้ say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บๆ
มองลูกค้าไปนะ ลูกค้าอย่าวิ่งนะ
น่ารัก
แค่นี้กูก็พอใจแล้ว